อันนี้บ่ถกแล้วครับ มาสามตัวมาโลดว่าซั่นไป
โอ้
สามตัวสาม
สามตัวเลยเหรอครับปู่
แม่นครับ
ตัวนี่บอกจักมื้อแล้วปู่
ฮ้วย สามสี่มื้อซ้ำแล้วเดะ แต่ว่าเฒ่าแม่เลาเว้าผัดว่าเอ่ยเดะเฒ่าแม่ เลาบัดเลาเว้าเมื่อคืนนี่ติหัวตั่ว
อืม
ครับ
ฮ้วยแม่สิแก้ตัวอยู่ดอกเที่ยวนี้ว่าซั้น เที่ยวว่างหั้นแม่ไปผิดหม้องว่าซั้นว่า
อา
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมาเผาเรือนแม่ว่าซั้นเลาว่า
<laughs>
มันไปออก
ครับปู่ครับ
ดีค่ะปู่
ครับผม มาแล้วครับปู่
ใครมาก่
<coughs> โอ
อืม
อนก็ได้จั่งซี้แหมครับ
้
ปานผู้ชายแม่ปู่
ครับ เพราะว่าคนเรามัน
ผม
มันบ่ได้ว่าสิเกิดเป็นผู้หญิงอย่างเดียวตลอดเดะครับ
ครับ
อืม
สลับกันไป
อ๋ออาจจะเคยเป็นผู้ชายจั่งซี้บ่คะ
ครับผม แม่นครับ วาดใดวาดหนึ่งว่าทั่วไป เป็นจั่งซั้น
ก็ฝันบ่คือหมู่บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
แปลกดีแท้เดะติ
โอ๊ยบ่เคยจักเที่ยปู่แทนที่จะฝันเลขฝัน
อา
ครับ
เบอร์ <laughs> เออฝันขดว่าขนขึ้นปานผู้ชาย
ไปเอาอันเสร็จไปเอา อันนาคแบบใดมา นาคปูนรึนาคอันนี้
นาคปูนครับ
เออ ปูนเอาอ่างใส่พร้อมเด้อ
นาคปูน
ฮะ
เอาอ่างใส่นำ
อันโอ๊ยองค์ใหญ่อยู่ปู่อัน
องค์ใหญ่ปานใด
ใหญ่อยู่อันลูกบ่ได้ใส่
ใหญ่ครับ
นั่นล่ะ
อ่างดอกเพราะลูกลูกใส่แท่ง
หาอ่างไปใส่เลย
ใส่แท่น ทำ ผมผมทำเป็นแท่นราบไปแล้วครับ
วางแท่นแหม
บ่
เราเอาน้ำวางงี้ได้ไหม?
อืม
คือกันแม่นคนมันคันบ่เอามันถูกคือหาอ่างใหญ่ใหญ่ใส่ปั๊บแม่นบ่
อืม
แล้วไปหยองหยองไว้จักหน่อยเอาแต่พอฐานถูกน้ำนี่
อ๋อได้อยู่
โอ๊ยถูก ถูกโชคดีปานหยัง
ใช่ไหมครับ
แม่นครับเพิ่น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาไปลงอ่างก็ได้มี
ครับต้องจั่งซั้นเดะ
อา
คัน คันเฮ็ดจั่งซั้นนี่ ฮ้วย ถูกโชคดีปานหยัง
อืม
โอ้
อืม
คันขาดน้ำก็บ่ได้เกล็ดแห้งยากอีกเดะ
ครับ
อืม
ครับมันเป็นจั่งซั้น
อืม ครับผม
คันอยากให้คันอยากให้ดีเลยคือ
สิบ่ได้ซื้ออ่างมาใส่บ่บัดนี้
อ๋อเอาลงตรงนั้นแล้ว เอาขึ้น
สิเอาไว้เอาไว้หน้าบ้านเสีย
ตรงนั้นก็แม่ธรณี
ไม่เป็นไร เอาแม่ธรณีขึ้น
บ่ต้องบ่บ่ต้องเอาเข้าใต้ชายคาจั่งซี้เลยนะ
อา
ห้าม ห้ามชนชายคา
อืม
คันเอาไว้ถึงเลยคือวางหยองไว้หน้าบ้านเลย
โอ้งัวหลายปู่
บ่
มาซนหักเบิด
ครับ
อืม
เอาไว้ใน
ครับ
เราไว้ในบ้านได้ไหมปู่?
บ้าน
อันนี้คันเอาตามหลักมันอีหลีคันไว้ในบ้านมันก็อยากร้อน
อ้อ
บ่อันอยู่หน้าบ้านแต่ว่าอยู่อันใต้
หน้าบ้านครับ
โอ้ครับ
หลังคาบ้านนะ
คันไว้หน้าบ้านน่ะได้อยู่
แต่ว่า
อืม
ครับห้ามเอาเข้าเรือน
บ่ได้อยู่ในบ้าน
เข้าไปในเรือนน่ะร้อน
โอ
ครับ เป็นจั่งซั้น
้
ค่ะ
คันเอาไว้หน้าบ้านปั๊บ เอาฐาน เอาอ่างใส่ปั๊บ เอาน้ำใส่จักหน่อย หยองพอให้ฮอดฐานบัดนี้ โอ๊ยถูกโฉลกดีปานหยังจั่งซั้น
อืม ถูกเลขเลยนะปู่เนาะ
แม่นครับ บ่เฮ็ดหยังบ่เป็นตาได้ก็สิได้ เฮ็ดหยังบ่เป็นตามีก็สิมีโลดเดะทันทีโลดกันครับ
โอ
เดี๋ยว้ลงอ่างเอาเอาแม่ธรณีขึ้นสูงกว่าได้บ่หรือจั่งใด
ก็แม่ธรณีก็ต้องอยู่ต่ำกว่าล่ะ
ต่ำกว่าพญานาค
อืม
ครับ เพราะแม่ธรณีเปรียบได้ส่ำพื้นดินเรานี่เดะ
อ๋อเราเอาวางลงทางอันพื้นทางล่างก็ได้เนาะ
ครับวางวางติดพื้นรถเลานะ
อืม
ครับ เป็นจั่งซั้น เพราะว่าตามที่ผมเคยไปตั้งศาลนาคมาก็มีแต่เฮ็ดแบบนี้ครับ
อ๋อ ปู่ ปู่ก็ตั้งศาลเหมือนกันครับ
ครับ ศาลนาคก็ตั้งคือกัน
โอ
ทุกรูปแบบครับ ทุกรูปแบบ
้
จ้า
เฮ็ด เฮ็ดทุกรูปแบบอะครับ ได้ซุอย่าง
ครับ
ครับ คันอยากให้ถูกโฉลกถูกสูตรคือที่ผมว่าล่ะ อ่างใส่ เอาน้ำใส่ พอบ่ได้เอาใส่หลาย ใส่พอถูกฐานนี่
ครับ
ครับ
อืม
พอให้ถูกฐานให้เพิ่นอยู่ซุ่มกินดิน เราก็สิอยู่ซุ่มกินดินคือกันครับเป็นจั่งซั้น
อื ม
เอฟ ซี ว่าซื้ออายุว่าซั่นอายุสามสิบหกค่ะสามสิบหกย่างสามเจ็ด อายุ
อืม สาม สาม จะสามสิบเจ็ดแล้ว
สามหกเต็มสิสามเจ็ดมกรา
อืม จะ สามเจ็ด แล้วครับนี่
ครับ
ตอนนี้เดือนหยังตุลาละใกล้แล้วเนาะ
เดือนตุลา
เดือนตุลาแล้วจ้ะมื้อนี้
ตุลาแล้วเด้ใกล้แล้วเด้ย่างแล้วเนาะเขาย่าง
ครับ
เออ
แล้วเนาะปู่
ฮ้วยบ่ว่าแต่ย่างสุกแล้ว รุ่นนี้คือว่ารุ่นสุกแล้วว่าซั่นไป
อืม
ครับ บ่ว่าแต่ย่างก็ย่างมันสิเหี่ยมโพด
ค่ะ
ครับ
ครับสุกแล้ว
<laughs> ย่างมันเติมสุกโลดว่าติ
ครับสุกแล้วย่างโดนแล้ว
<laughs>
เป็นจั่งซั้นครับ
ค่ะปู่ฝันแหน่บ่ค่ะลงไปอั่นภูมิ
ก็มื้อ มื้อคืนนี่บ่ได้ฝันล่ะครับ เพิ่นก็มาซ้ำให้อยู่ เพราะว่าเพิ่นมาบอกไว้แล้วเทื่อหนึ่งแล้วเดะ
เพิ่นมาซ้ำ
ครับ
แปลว่าเพิ่นมาบอกเลขแต่ต่องวดพู้นบ่ปู่
ครับ เพิ่นบอกไว้แล้วว่าถ้าไปมีแต่รอท่าให้เฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็จั่งเพิ่นจั่งสิให้ว่านะครับ
โอ
เป็นจั่งซั้น
้
จักสิแม่นบ่แม่นก็ลองฟังเบิ่งนั่นล่ะครับ
เพิ่นมาแบบใดค่ะแต่ต่องวด
แต่ต่องวดนี่ก็คือเพิ่นก็ย่างยุ่งๆมาบอกแล้วว่าทั่วไปครับ มาบอกคือเก่านี่ล่ะ แต่ว่าคือจั่งเพิ่นนำครับ
อืม
นอกว่าทั่วไปนอนอยู่เรือนเลายังนำมาเข้าฝันอยู่เรือนนี่แหมก็สิว่า
อืม
อืม
ครับมันนำมาบอกตัวเก่านั่นล่ะว่าทั่วไป
อืม
มีมื้อเดียวล่ะที่บ่ได้ลงไปดอน น็อกว่าซั่นไปเมื่อยหลาย
ครับ
ครับหายใจ
ปู่ไปฝันอยู่ในดอนบ่ค่ะหรือฝันอยู่บ้าน
อั่น ตอนฝันนี่ฝันอยู่บ้านครับ เพราะว่าบ่ได้ลงไปดอนมื้อหนึ่ง
ค่ะที่ปู่ป่วยน่ะแม่นบ่
ครับมื้อ แม่นครับ มื้อที่ว่าไปหาหมอกลับมาแล้วน็อกแล้วครับ
อืม
เมื่อยมันไปบ่ได้
ค่ะ
ครับ ลงไปมื้อคืนมื้อก่อนลงไปเลาก็มาซ้ำตัวเก่าอยู่นะครับ ก็คือมันแปลกแปลกหยังติก็คือเพิ่น เรา เราบ่ได้ บ่ต้องได้บอกเพิ่นว่า อะ คัดออกมาดอก หรือจั่งใดเพิ่นให้มาเลยครับเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
เพิ่นเอา เพิ่นลงมติกันเองเรียบร้อยเบิดแล้วว่าทั่วไปบ่ยากคือจั่งเที่ยวว่างหั้น
อืม ค่ะ
เที่ยวหั้นนี่โสกันถกกันหน้าถกกันหลังอยู่เดะ
อืม
บัดนี้บ่ถกแล้วครับ มาสามตัวมาโลดว่าทั่วไป
โอ้
สามตัวสามตัว
สามตัวเลยเหรอครับปู่
แม่นครับ
นี่บอกจักมื้อแล้วปู่
ฮ้วย สามสี่มื้อซ้ำแล้วเดะ แต่ว่าเฒ่าแม่เลาเว้าเพิ่นว่าเอ่ยเดะเฒ่าแม่ เลาบัดเลาเว้าเมื่อคืนนี่ติหัวตั่ว
อืม
ครับ
ฮ้วยแม่สิแก้ตัวอยู่ดอกเที่ยวนี้ว่าซั้น เที่ยวว่างหั้นแม่ไปผิดหม้องว่าซั้นว่า
อา
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมาเผาเรือนแม่เด้อซั้นเลาว่า
<laughs>
มันไปออกออมสิน
ครับ เลาว่าเลาไปผิดหม้องว่าซั้นเลาว่า
เออเพิ่นให้ศูนย์เก้ามาเนาะ
โอ้
ครับ
ย่าก็มาแล้วบ่คะนี่
มาว่าล่ะครับ แต่เลาพันแต่ให้กันตัวสิเอาไปแลกนะครับ
โอ
เลาพันแต่ให้
้ย่าเลามักให้ใกล้ๆเนาะ
ครับ แต่เลามาบอกไว้ว่าเลาให้เลาแก้ตัวได้จักหน่อยเด้อซั้นเลาว่า เลาไปผิดหม้องเลาว่า
<laughs>
ค่ะ
โอ้ไปผิดที่
เราบ่ไปกองสลากพี่น้อง
ครับ ไปเลาว่าเลาไปเล่นนำหมู่เลา หมู่เลาพาไปซั้นเดะเลาว่า
พิจารณาค่ะ
ไปผิดหม้องว่าซั้นว่า
อืม
แต่ว่างวดนี้เลาว่าขอแก้ตัวอย่าฟ้าวสุมเรือนเลาเด้อเลาว่า
ค่ะ เออ
ครับ ไปขอไว้ซะก่อนซั้นว่า
เออเพิ่นให้ศูนย์เก้ามันก็ถูกอยู่มันไปออกออมสินพู้น
ครับ เป็นจั่งซั้น
ก็มันบ่ออกรัฐบาลไทยเนาะ
โอ๊ย มันบ่ออกหม้องเรา หม้องเราแลกเนาะไป
เออแม่นหม้อง
ไปออกหม้องเราบ่แลก เราแฮ่งแลกบ่ได้ล่ะครับ
เราบ่ได้ไปแลกมันเลยแลกบ่ได้แต่ว่าคันผู้ใดหลอยไปก็สิได้นั่นแหละ
ครับ ครับ แต่ถามว่าเลาว่านี่ก็คือเลาว่าล่ะครับ เลาขอแก้ตัวแหน่ว่าซั้น อย่าฟ้าวสุมเรือนเลาเด้อเลาว่า
ค่ะ
อดไว้ซะก่อนว่าซั้น ครับ งวดนี้เลาว่า ฮ้วย
ย่าพงพายแหล้วเนาะปู่เนาะ
สิ สิบ่ให้ได้สุม สิบ่ให้ได้เสียชื่อเสียเสียงเลยเลาว่าจั่งซั้นเดะ
โอ
โอ้
ครับ เลาก็ เลาเว้าคักเติ้บอยู่
อืม
ครับ เป็นจั่งซั้น
ยามเลามาสิเป็นแสงเลยบ่ปู่
ส่วนหลายคันเราเห็นอยู่ไกลสิเป็นแสงก่อนล่ะครับ เป็นแสงก่อนครับ
ค่ะเพิ่นสิมาจักทุ่มค่ะปู่เวลาปู่ลงไป
โอ๊ยบอกบ่ถูกครับ แล้วแต่สูงเลา แล้วแต่สูงเลาว่าเถาะไป
อืม
คือเลาคิดอยากมาเลาก็มา เลาคิดอยากไปเลาก็ไป
อืม
ห่าลางเที่ยย่างมาสุยซื่อก็ไปเดะน่ะ บ่เว้าจักความก็มีห่าลางเที่ย
อืม อืม
โอ้
ครับ เป็นจั่งซั้น ย่างมาสุยแล้วก็ไปอาลาด
อืม
เขียน
หาอะไรครับปู่
หากระดาษ เอ สี่ ครับ
เอาหากระดาษนะจะจดจะเขียนเอา
โอ้ปู่
ครับ
เอาเอาขอกระดาษเปล่าอยู่ไหน
อันนั้นมามามาเตรียมแล้วมีอยู่มีอยู่นี่
เอาๆๆนำนำมานั่นนำมาหยก
เดี๋ยวนะครับปู่ใจเย็นๆครับปู่
เตรียมไว้ให้แล้ว
ลองเนาะ
เอาติ
เดี๋ยวเด้อ
รอบนี้มาแปลกปู่จะเขียนเลย
เออเลาสิให้
ครับ
ลูกหลานนั่นเนาะ
บัด สองรอบรอบ้สองนี่เพิ่นมาย้ำปู่ว่าจั่งใด
โอ เอาปู่
ก็เพิ่นก็ยกใส่กระดาษ เอ สี่ คือหยัง คือจั่งกัน ผมก็สิยกให้แหล้วซะไป
เพิ่นเฮ็ดแบบเก่าบ่
โอ้
อืม
แม่นครับ
เดี๋ยวเด้อปู่ปู่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอันนี้มันจั่งแดง
ครับ
ของเรากระแดงเหมือนกัน
<laughs> บ่อันนี้มันใหม่มันชัด
เออเอา
เอาตัวใหญ่ๆเท่าโลดเท่าโพนโลดเที่ยวนี้
ตัว
จ้า
เออปัดโ
เท่าโพนเลย
ให้ชัดๆโลดจ้าให้
ธ
แดงจึ่งครึ่ง
ชัดๆโลด
ครับ
เพิ่นมายกป้ายคือเก่าว่าซั่นเถาะ
แม่นครับผม เอาตัวใหญ่ๆไผว่าบ่เห็นก็จักสิว่าทรงใดเด้อปานนี้
อ่า
อืม
เอามาลุ้นกันครับ เอฟ ซี ครับ
ครับ
จ้า
หลังที่เราคอยกันเนาะ
ครับ นี่ล่ะเพิ่นย้ำย้ำแล้วอยู่เพิ่นก็ยกลักษณะเดียวกันนี่แหละครับเอาเด้อ
<laughs> เอาปู่
นี่ล่ะ
โอ
อืม้อืม
ครับบ่
ชัดเจนเลยค่ะชัด
คักคัก
คันว่าบ่เห็นจักสิว่านำทรงไหนเด้อบาดนี้
อืม
อืม
เมืองเกิ่งเลยบ่ไปไสเลยพี่น้อง
ปู่บอกว่าปล่อยก่อนดังก่อนใช่ไหมครับปู่
ครับ ครับก็คือคัน
หนึ่งเจ็ดสามค่ะ
คันเราบอกก่อนเขาจั่ง เพิ่นจั่งสิบ่ได้ว่าเราว่าเราไปลอกเลียนแบบเดะครับ เอา เอาก่อนเลย
โอ้ใช่อยู่ครับปู่เนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
ครับ
แต่ว่าเลขปู่บ่ค่อยนั่นดอกบ่ค่อยบ่บ่เป็นตาดังบ่เป็นตาออกนะแหม
แม่นๆ อืม
ครับเลข
แต่ว่าก็ออกนะแหม
ครับเลขมันบ่ บ่งามเพิ่นมาบอกจั่งซี้ก็จักสิผมสิว่าทรงใดก็จั่งซี้คือจั่งเพิ่นบอกล่ะครับ
เออ
ป้าพักบอกตรงใจเลย
ค่ะ
ครับ
โอ้ เอาเอาอายุใกล้กับ อัน อายุเบิกทรัพย์แท้เบิกทรัพย์สามหกสามเจ็ด
ครับ บัดนี้เอาเด้อบัดนี้ ซูมทีละข้างเด้อบัดนี้ เอาทีละข้างอาทีละข้างครับ
อ่าทีละข้างครับผม
เอาเอาแคปเอาเด้อ
จ้า
เบิ่งเอา
จาก
บัดนี้เด้อ
เด้อค่ะ
เยอรมัน
ๆเบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
อา ครับบัดนี้ อา ครับ อ่า มาทางพี่เด้อบัดนี้เด้อ เพิ่นสิว่าบ่ทั่ว เอ้า
เออเอาให้ทั่วเลยนะปู่เนาะ
เห็นแต่ทางข้างสิว่าอีกล่ะ ครับ
<laughs>
เอา เอาถูกใจ เอฟ ซี ไปเลยบัดนี้
เออมันถูกใจเลยครับปู่
รอบนี้ปู่เขียนเองเลยนะคะ
เอฟซีหลาย
จ้
ครับ
หม้องเนาะปู่เนาะ
า
ครับ ไผว่าบ่เห็นก็
หนึ่งเจ็ดสามเนาะค่ะ
คันไผว่าบ่เห็นสิได้ดีดกันล่ะบัดนี้
อืม
อา ครับชัดเจนเนาะบัดนี้เนาะ
เนี่ย โอ้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ยิ่งกว่า
อ่า บัดนี้ครับเอา
บัดนี้
เอา เอาทุก ทุกทุกมุมเลยบัดนี้
เอา
เอา
เวลาเพิ่นมาเพิ่นยกแบบนี้เลยบ่ปู่
ครับ แล้วก็ยกจั่งซี้ล่ะ เอ้า พากันเอาไปแลกเอาเด้อลูกว่าซั้นเลาว่า
เอาไปแลกเอา
บ่เว้าหลายเลย
ค่ะเด้อผู้ใดว่าบ่เห็น
บ่ครับ
เอาไปแลกเอาเลยลูกว่าติ
นี่เด้อ
ครับ คือมื้อแรกที่เลามาบอกเลาก็ยกให้คือกัน
อัน อันนี้เลขไผค่ะ เลขปู่จันทร์หรือว่าเลขย่าพงไพร
เลขปู่จันทร์ เลข เลขปู่จันทร์โดยตรงเลยครับตัวเนี้ย
โอ
ครับ ก็บ่ได้มีดอก
้
จ้า
ว่าสิได้มาถกมาเถียงกันคือจั่งเที่ยวก่อนยาก
ค่ะ ปู่จันทร์นี่คือเป็นภูมิภูมิที่
ครับ เป็น เลาเป็นภูมิเจ้าที่ภูมิธรณีนี่นะครับ
ภูมิเจ้าที่ภูมิธรณีเด้อค่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นว่าเป็นพระ
เจ้าที่เบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง
มีโตมีตนบ่แม่นเดะ
ก็เป็นภูมิครับผม
เป็นภูมินะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นภูมิเด้อค่ะ ปู่จันทร์นี่คือภูมิที่ดอนกำ
ครับ
ที่ปู่
อืม
อาจ
ไปสัมผัส
คือจั่งคนเราเจ้าข้อยครับชื่ออาจสิซ้ำกันหลายหลายหม้องก็เป็นไปได้เดะครับ
เอาลงก่อนก็ได้ปู่ มันโดนแล้ว
ครับ
เอาลง
เออ ครับ ย้านเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่เห็นอีกล่ะ
เน้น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งทางหลัง
ครับ
เน้นๆเนาะ
ค่ะ
เอาเน้น ๆ เอาจ๋าๆ
โอ๊ย
เลย
เอา
ชัดเจน
เดะ
เอาเว้าเว้าภูมิปู่จันทร์ให้ฟังหน่อยค่ะบัดนี้
นะครับผม
เว้าพื้นว่าคนเราคือจั่งคนเราล่ะครับ ชื่ออาจสิซ้ำกันได้จั่งซี้ล่ะครับผม
อืม
อืม
คือจั่ง ร ร้อยพ่อพันแม่เนาะครับ จักไผสิตั้งรักษาได้เดะสมัยแต่กี้ก็ดายเนาะ
ค่ะ อืมโอ้
ครับ
อย่างอย่างคุมื้อก็ชื่อซ้ำกันก็หลายล่ะครับผม
ค่ะพี่น้อง
แต่สิเหมาว่าเป็นคนผู้เดียวกันบ่ได้เดะครับ
บ่ได้เดะเนาะ
ครับ
อืม
อืม
เป็นจั่ง
เป็นยอด
อันนี้เป็น
ครับ
นะคะ
ยอดนะครับผม
ก็
ครับ อันนี้ของเสียทางนี้บัดนี้
ตัดเลนเอา
ครับ
อา
แต่ว่าผาบังเอิญไปดึงมาหาศูนย์พอดีมื้อนั้น
ครับ ครับ อ่า บัดนี้ เอา เอาอีกเที่ยหนึ่งครับ อ้าว บัดนี้
อ้าว
พิจารณาเป็นแนวทาง
<laughs>
อันนี้เป็นยอดนะครับผม
เนาะค่ะ
ครับ แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้ทุนก็ไปใส่ลาวก่อนเด้อเป็นขั้นแรก
เห็นชัดแล้วดอก โอ้ย เอาปู่ว่าลาว
ครับ คันผู้ใดเอา เอาทุนซะก่อนน่ะนะ
อืม
ไปใส่ลาวไว้ซะ
โอ
บ่แน่เดะเนาะ
ก่อนโลด
มักไปอยู่เดะ
้
ครับ บ่ว่าแต่มักไปงวดว่างหั้นนี่เอาแล้วเอาอีก
<chuckles>
เอาแล้วเอาอีกเดะว่าเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับ
เทิงสามตัวเทิงสองตัวซั้นเดะลาวงวดว่างหั้นน่ะ
อืม
งวดว่างหั้นนี่
อืม
อันนี้คันถามผมไปลาวเบิ่งจักหน่อยก็ดีดอก